สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะให้ ชมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สองหน้า พิมพ์สองหน้าวัดสะพานสูง เป็นเนื้อผง คลุกรักแล้วก็มาจุ่มรักอีกทีหนึ่ง พิมพ์ทรง ให้ดูพิมพ์ทรงหลวงปู่เอี่ยมนะ เหมือนกันหลวงปู่เอี่ยม แขน ซ้ายยกปิดหน้าแขนขวาโค้งยกปิดหน้าเหมือนกันเข่าลาบ นั่งสมาธิเข่าลาบ เป็นเข่าลาบ เขาเรียกว่าเข่าลาบ พิมพ์สองหน้า สะดือจุ่นพิมพ์สองหน้าเห็นไหมสะดือจุ่นพิมพ์สองหน้า เข่าลาบเสมอกัน พิมพ์ทรงหลวงปู่เอี่ยมส่วนใหญ่จะเป็นแขนทางด้านซ้ายนี้จะต่ำกว่าขวา พุงป่องป่องพิมพ์พุงป่องแล้วก็ยกขึ้นมาปิดหน้า เป็นพิมพ์เบ้าประกบสองหน้าเบ้าประกบ จะเห็นเส้นแม่พิมพ์ มีเส้นแม่พิมพ์ให้เห็น เส้นแบ่งแม่พิมพ์ มีแม่พิมพ์ให้เห็น แม่พิมพ์ จะให้ดูเนื้อชัดๆ เนื้อหลวงปู่เอี่ยม ข้างในเนื้อก็จะเห็น สีออก ขาวขาวดำดำ มีเม็ด ขาวเม็ดดำ พุงป่อง ไม่ค่อยชัด ลักจะออกลักแดงจะใสฮะถ้า พระเก่าได้อายุลักจะใสเห็นเนื้อพระ ดูเห็นเนื้อพระออก ใสเห็นเนื้อพระสี ขาวสีเหลืองสีดำนะ เนี่ยพิมพ์เบ้าประกบสองหน้า เห็นเนื้อในนะเนื้อในพระ จะเป็นเนื้อผงคุกรักคุกยาชันเรือที่ เขาเล่ากันมานะเราก็เกิดไม่ทันแต่ก็ศึกษาตามท่านผู้รู้เก่า ว่าเนื้อรักเก่า รักเก่าจะใสฮะออกสีแดงๆใสรักเก่า เป็นพระที่รักยังไม่ร่อนยังสภาพสมบูรณ์ แต่รักนี้จะใสเห็นเนื้อพระมองเห็นเนื้อพระเนื้อพระจะออก ขาวขาวดำดำสีออกสี น้ำตาลน้ำตาลให้เห็น เนี่ยเรามองเห็นความเก่าของพระ ตามซอก เป็นพิมพ์สะดือจุ่นตามซอกก็จะเห็นความเก่าจะมียุบย่นย่อพระจะเงามันนะออก ดูผิว เนื้อ ข้างตูดก็จะเห็น เป็นตะเข็บให้เห็นมีตะเข็บป่าตะเข็บ เนื้อรักเก่าเนื้อจะใส ดูความเก่าของลัก พระยุคแรกเป็นพระที่เก็บ ไม่ได้ใช้เป็นพระเก็บรักษา ดูเนื้อเก่าดูเนื้อเก่า สภาพสมบูรณ์มากเลยองค์เนี่ย จุ่มรักแล้วรักจะใสใสเห็นเนื้อพระ รักแดงนี่จะใสเห็นเนื้อพระแล้ว รักเก่า พระเก็บรักษาดีฮะรักยังไม่ร่อน จุดไหนโดนสัมผัสก็จะเงามันเงา โดนสัมผัสโดนมือจับ ดูเนื้อเก่านะเพื่อนดูเนื้อเก่าเนื้อเก่าขึ้นเป็นฝ้าข้างในให้เห็นเลยขึ้นเป็นฝ้าขาวๆขึ้นเป็นฝ้าข้างในขาวๆให้เห็น เนี่ยพระเก่าเก่าแล้วแห้งแห้งแล้วรักจะมันเงา เงาคุมเนื้อไว้เนื้อรัก เป็นพระที่มีพุทธคุณสูง หลวงปู่เอี่ยมที่ เป็นคำล่ำลือกันนำมาค้าขาย มารอดปลอดภัย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะ แต่พิมพ์สองหน้านี่หาดูยากเพื่อน limited นะ limited หายาก มีแต่คนต้องการที่พระสวยๆที่จะมาครอบครอง แต่ก็ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปหน้าจะมีพระใหม่ๆ พระเก่า จะให้ดูพระเก่าที่หายากไม่ได้พบเจอสภาพสวยๆ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ